ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองค่ะคุณผู้ชมติดตามวิถีเกษตรของชุมชนบ้านไร่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์พยายามที่จะร่วมมือกันระหว่างชุมชนและวัดเพื่อทำเกษตรในระดับชุมชนนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และกระชับความสัมพันธ์ของคนในชุมชนด้วยค่ะ
คนละไม้คนละมือ ปลูกผักปลอดสารเป็นการเริ่มต้นเรียนรู้ และข้อตกลงของชาวบ้านบ้านไร่ ตำบลบ้านไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ร่วมกันปลูกผักในแปลงสาธิตเกษตร ของศูนย์การเรียนรู้ประจำหมู่บ้าน ที่เปลี่ยนพื้นที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ภายในวัดบ้านไร่ เป็นแหล่งความรู้ชุมชนเกษตรวิถีพอเพียง 459 จากวัดสู่ชุมชน
ตั้งแต่หน้าบ้านเข้ามาปลูกทุกอย่างที่รับประทานได้ แล้วเดินจากบ้านไป 4 5 9 4 5 ตัวแรกก็คือ ปลูกผักหรือว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่กำหนดไว้อย่าเกิน 45 วัน เพราะคนเราจะทำได้แค่45 วันนี้ได้กินได้ใช้ละ และ 4 กับ 5 บวกกันเป็น 9 9 มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงงานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เราจึงน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมาใช้ในครัวเรือน แล้วให้ได้ประโยชน์สูงสุด ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ขยายจากวัดแล้วก็ไปสู่ชุมชนด้วย ก็จะมีชุมชนมาช่วยกันปลูกแล้วของเจ้าอาวาสช่วยกันปลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยายผลตรงนี้เอาเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์ขยายไปให้กับชุมชน
หลังจากพบปัญหาเรื่องสุขภาพของคนในชุมชน จากพฤติกรรมการบริโภคพืชผัก จากท้องตลาด รวมถึงค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่เพิ่มมากขึ้น ชาวบ้านจึงร่วมกันหาทางออก โดยการริเริ่มทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยเริ่มต้นจากแกนนำชุมชน ทำเป็นตัวอย่างก่อน ก่อนขยายผลไปสู่เกษตรกรในหมู่บ้าน เพื่อเปลี่ยนทั้งเรื่องสุขภาพ และเศรษฐกิจครัวเรือนที่ดีขึ้น
ชุมชนที่นี่เป็นชุมชนเกษตรกร ประชาชนส่วนใหญ่ ชาวบ้านเขาจะปลูกพืชแบบยังใช้สารเคมีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราก็หาทางที่จะแก้ปัญหานี้ นั่นก็คือแนวทางที่เราได้ก็คือการส่งเสริมให้มีการปลูกผักไว้ทานเองเลี้ยงสัตว์ทานเองอย่างเงี้ยครับ คือนอกจากจะช่วยในเรื่องเราไม่ต้องไปรับประทานอาหารที่มีสารเคมีแล้วเรายังส่งเสริมให้มีการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยเพราะว่าบางทีเราปลูกมันทานไม่หมด แล้วก็เอาไปขายในตลาดชุมชนเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับผม
นอกจากการทำเกษตรปลอดสารแล้ว การใช้ธรรมะควบคู่กับการทำเกษตรเชิงสัญลักษณ์ เช่นโอ่งชีวิต ทำให้ชาวบ้านที่นี่มีหลักการดำเนินชีวิตในการใช้จ่ายอย่างประหยัด
มีรายจ่ายอะไรบ้าง รายได้อะไรบ้าง ลดรายจ่ายรายได้อย่างไร โอ่งแดงเปรียบเสมือนครอบครัวหรือว่าตัวเราเอง น้ำที่เข้าในโอ่งแดงก็เหมือนเปรียบเสมือนรายได้ รายได้หากโอ่งแดงนั้นไม่มีรอยรั่วเลย น้ำที่เข้ามาก็เต็มก็ล้น แต่ชีวิตคนเราเป็นไปไม่ได้ที่ว่าไม่มีรายจ่าย แล้วเราจะทำยังไงให้มันบรรเทาลง เรารู้แล้วโอ่งแดงนี้รอยรั่วอะไรบ้าง แล้วก็มีการจดบันทึกทำบัญชีครัวเรือนนั่นเองนะครับ
นอกจากเราจะได้เป็นตัวเงินแล้วนะครับ เราไม่ต้องซื้อผักกินเองไม่ต้องซื้อไข่กินไม่ต้องซื้อปลากิน เราก็ประหยัดเงินส่วนนั้นไปได้เงินเก็บของเราก็จะเหลือขึ้นอีก
จักรพันธ์ จันปัญญา นักข่าวพลเมือง รายงาน